ขายของไม่ดีเลย ยุคนี้มันยุคอะไรวะทองก็แพง ต่อไปกินอะไรดีพวกเรา เหนื่อยจังเลยเนาะ หลายคนบอกว่า สู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดีเอง กูสู้มาตั้งแต่เกิดแล้ว ทุกวันนี้บ้านกูยังไม่มีเลย คนบอกว่า อะไรนะ ต้องสู้ถึงจะชนะ พูดตรงๆนะตั้งแต่เกิดมานะ ทุกวันนี้ยังเป็นหนี้อยู่เลย เนาะ มันเข้ากับชีวิตทุกๆคนเลยนะพี่เชื่อ บางคนเงินในบัญชีตอนเนี้ย พรุ่งนี้กูกินข้าวกับอะไรวะ พรุ่งนี้กูเดินต่อไปยังไงวะ กูต้องทำตัวยังไงวะกูถึงจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ มันเศร้าจังเลยเนาะแฟนคลับ ฝากด้วยนะ ขายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ มีใครเป็นไหมพี่ดิวฮิวใจให้นะอันนี้พุ่งตรงพี่เข้าใจแหละเศรษฐกิจทุกวันนี้มันยากถ้าไม่ใช่คนมีชื่อเสียงขายของก็ลำบากทองก็แพง ใครมีเงินในบัญชีไม่ถึง500กด1พี่เข้าใจ ทุกวันนี้ หนูรู้ไหมเศรษฐกิจก็ไม่ดีเศรษฐกิจแย่ พี่ไม่โทษเศรษฐกิจหรอก แต่พี่สู้แล้วอะพี่ก็ขายไม่ได้ พี่โทษตัวเองแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีแค่เงินซื้อเชือก พี่จะไปสอนคนผูกเงื่อน เคยเรียนลูกเสือไหมเงื่อนพี่รอดอ่ะ กูผูกเงื่อนพี่รอดตั้งแต่กูไปเดินทางเรียนลูกเสือสำรองอ่ะ แต่ทุกวันนี้กูยังไม่รอดเลย ชีวิตทำไมมันเป็นแบบนี้ เพื่อนก็เลิกคบ แฟนก็ทิ้ง เงินก็ไม่มี หน้าตาก็มีไม่สวยอีก แต่ก็ยังมีสบู่พี่ดิวอยู่นะ สบู่ตัวนี้มันล้างหน้าได้ มันอาจจะไม่ได้จริงใจมากพอสำหรับแฟนคนใหม่ๆที่เข้ามาหรอกแต่มันก็ไม่ทรยศเธอเข้าใจ feel ปะ ปักตะกร้าเลยลูก สบู่ก้อนเนี้ย มันเป็นสบู่ที่แทนคำขอบคุณแฟนคลับได้หนูเข้าใจไหม ราคา54 บาทอะ สบู่ตัวเนี้ย ล้างหน้าเอียดไหมสบู่เอียดไหม คืออะไร ขายไม่ดีเลยแฟนคลับช่วย support พี่ดิวหน่อยจริงๆวันนี้ขายไม่ดีเลยอ่ะ เพิ่งไปจัดงานศพคุณอามาร้องไห้เป็นสายน้ำ แต่ทุกอย่างต้อง move on คนตายอย่างสบายกว่าคนเป็นนะเว้ย ทำไมจะไม่ support เราอ่ะ สบู่ก้อนเนี้ยกดตะกร้าไปเลย มีเท่าไหร่ก็กู้มาให้เราเหอะพรุ่งนี้เราต้องจ่ายค่างวดรถจริงๆขอร้องเหอะ แต่พี่สู้แล้วอ่ะพี่ก็ขายไม่ได้ พี่โทษตัวเองแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีแค่เงินซื้อเชือก พี่จะไปสอนคนผูกเงื่อน เคยเรียนลูกเสือไหมเงื่อนพี่รอดอ่ะ กูผูกเงื่อนพี่รอดตั้งแต่กูไปเดินทางเรียนลูกเสือสำรองอ่ะ ตั้งแต่ทุกวันนี้กูยังไม่รอดเลย ชีวิตทำไมมันเป็นแบบนี้ เพื่อนก็เลิกคบ แฟนก็ทิ้ง เงินก็ไม่มี หน้าตาก็มีไม่สวยอีก แต่ก็ยังมีสบู่พี่ดิวอยู่นะ สบู่ตัวนี้มันล้างหน้าได้ มันอาจจะไม่ได้จริงใจมากพอสำหรับแฟนคนใหม่ๆที่เข้ามาหรอกแต่มันก็ไม่ทรยศเธอเข้าใจ feel ปะ ปักตะกร้าเลยลูก งงมากเลยวันนี้ พรุ่งนี้ต้องจ่ายหนี้ธกสอ่ะทำไงอ่ะ ไฟแนนซ์ก็จะมายึดรถ
มีมอันนั้น The Face มีม The Face ถ้าพี่งัดมาขนาดนี้แล้ว
ทำไมชีวิตมันต้องยากขนาดนี้เลยวะ ไม่มีคนรัก ไม่มีคนใส่ใจ ไม่มีคนมา support เราเลยอ่ะ งวดรถพวกเนี้ย2 คันจ่ายได้แค่คันเดียว จักรยานยังยางแตก เครียดจังเลยอ่ะ ขายของไม่ดีเลย ยุคนี้มันยุคอะไรวะทองก็แพง ต่อไปกินอะไรดีพวกเรา เหนื่อยจังเลยเนาะ หลายคนบอกว่า สู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดีเอง กูสู้มาตั้งแต่เกิดแล้ว ทุกวันนี้บ้านกูยังไม่มีเลย <laughs> คนบอกว่า อะไรนะ ต้องสู้ถึงจะชนะ พูดตรงๆนะตั้งแต่เกิดมานะ ทุกวันนี้ยังเป็นหนี้อยู่เลย เนาะ มันเข้ากับชีวิตทุกๆคนเลยนะพี่เชื่อ บางคนเงินในบัญชีตอนเนี้ย พรุ่งนี้กูกินข้าวกับอะไรวะ พรุ่งนี้กูเดินต่อไปยังไงวะ กูต้องทำตัวยังไงวะกูถึงจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ มันเศร้าจังเลยเนาะแฟนคลับ ฝากด้วยนะ ขายอ้อ <laughs> 10เธอรักฉันไหมดิวคอฟฟี่ เธอรักฉันไหมดิว เธออยู่กับฉันมานานเธอไม่เคยทรยศฉันเลยฉันขอบคุณเธอมากนะกาแฟดิวคอฟฟี่ ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ อะที่ไปเอากับแฟนใหม่ กูนั่งขายสบู่สวยๆหล่อๆอยู่ที่บ้านน่ะหน้ากูยังสวยกว่าคนใหม่ของมึง ผีเน่ากับโลงผุก็มันสมกันอยู่แล้ว คนอย่างกูอ่ะไม่เหมาะกับมึงหรอก กูอาจจะไม่ได้ดีค่าดีเท่าคนใหม่ของมึงนะ แต่กูก็ไม่เอา มึงกับมัน จบไหม
เอ๊ะ